ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุขคนนะครับผม พบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ด Channel คือเก่าคือเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ได้นะครับพี่น้องครับผม แล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะครับบูมน้อย Family นะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงบ้าน แม่สาแล้วนะครับ เรากำลังจะขนของโอ้ย อากาศดีโพดรีโพ อากาศดีดีพี่น้องครับผมเห็นบอก กำลังจะขนของ จากบ้านแม่สานะครับ พอดีบูมเอาของขนมไว้ที่บ้านแม่สาเมื่อคืน นะวันนี้มีอะไรมาฝากแม่สาหมวย มีอย่างนั้น
โอเค
ฮะ
แม่นบ่
กาแฟโอ้ยบะแมนโกโก้กับชาเขียว
โกโก้บ่โกโก้กับชาเขียว
นะครับ วันนี้เราก็จะมาเอาขนมไปแจกชาวบ้านปลาส้มบ่นี่
อืม
ปลาส้ม
สาวฮอตนมยาน
สาวฮอตสาวฮอต เอาแม่สาแล้วอยู่บ่ ก๊อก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 
บ่อยู่
ก๊อกก๊อกก๊อกมีผู้ใดอยู่บ่บ้านหลังนี้นะ
มีเสียงว่าบ่อยู่
แม่สวิดาครับโอ้ยสวัสดี
กาชาเขียวกับ
บ่มีผู้ใดอยู่
กาแ
โกโก้
โอ้
ฟ
ยจะเป็นมักแต่แนวดำๆเนาะ
นี่ บุ
ใช่
เบิ่งแน่บูไม่แต่แนวแหล่ๆแม่
ยเขียวเขียว
อันของแม่นี่เขียวๆเนี่ยอันนี้บ่แม่นของปะทอนติ
ของพ่อ
ฮะ บัวเอาเขียวอีกแล้ว เขียวดิดิ
มันแสบเด้อ
ซาเขียวแม่สาวิตรีแล้วมักซาเขียว
แม่น
พ่อ
พ่อสวัสดีครับพ่อ
เป็นเฮ็ดขนม
เอาผู้ใดสนะผู้อื่นใดสนะ
ซาเขียวกับโกโรโกโร
เป็นเฮ็ดขนมจีน
ของกันมาหอนแม่
กินข้าวยัง เรามีข้าวเซเว่นในตู้เย็นนะคะ
บัวแม่
บุย
พร้อมที่จะอุ่นตลอดเวลานะคะอุ่นกินเลย
เอาเซเว่น
เพิ่นปะทอนให้ขนมจีนมั้งซื้อมาหมดแบบซื้อขนมจีนมา10
ซื้อขนมจีน
โล
ขนมผู้ไทยบ่มีบ่
แม่น
อืม
ผู้ไทยเฮ็ดขนมจีนแหม่
นั่น เอาแล้ว
ขนมจีน5 โลวันนี้ป้าถอนฝากซื้อขนมจีน
เอาแล้ว
ตอนนี้เราก็จะเตรียมขนมไปแจกเห็นว่าของแจก มาเด้อมาเด้อบ้านกกอกผู้ใดอันเบิ่งคลิปบุ๋มหน่อยนะ
มาแล้วหูจักหมองปานบ้านเจ้าของมันไปหาหยังนั่น
อีหลีเนาะโอ้ย
นั่น
แม่
โคตรพ่อได้เดี๋ยวนี้
อัน
มาเอาขนมมาลักขนมเพื่อนเพื่อนแล้วบ้าน
ขนมนะครับเตรียมแจกได้ป่ะนี่พี่น้องครับผม
เอาบ่แม่นเอามาให้แม่ติ
20 ชุด
นี่
แม่ไม่มีเวลากินดอกบุญแล้ว
เอาเหรอ
มื้ออื่นพรุ่งนี้บูมน้อยก็
นี่
จะพากันไปตั้งแต่เช้านะครับขึ้นเครื่อง
จากโมงคือแม่
8 โมงเช้าแต่ว่าเราต้องไปถึงสนามบินประมาณ
สนามบิน7 โมง
7 โมงอ่ะ
สนามบินอยู่ไสล่ะบูม
สกล
อยู่หม่องใดล่ะ
มึง
สายการบินนกแต่แต่แอร์ไลน์ คอยศูนย์ให้นกคุม
มันก็เป็นตาน้อยนะแม่ นกแต่บอกเป็นตาน้อยขี่ได้ติ
มึงบูม
เนี่ยบัดสิว่ากัปตันนั่น กัปตันบินมาเบิ่งเฮาเนาะ อีหลีฝากถึงนกแต่แต่สายการบินนั่นเลื่อนก็จะเลื่อนจ่อๆเลยถั่ว เลื่อนกับบ่ได้ว่าได้คืนเงินกับบ่ได้ โทรมาหาข่อยไหมขอ cancel flight กลับนะคะ5 โมงเย็นนะคะ เราวันนี้เขาก็เลยถามว่าคืนเงินได้ไหมครับคืนเงินไม่ได้ค่ะเลื่อนได้อย่างเดียวเสียให้ควายบินไปใส่เอก
แม่เอาไว้หรือยังนี่
เสียมาเลื่อนให้แตกยังอยู่หัน
แม่นบ่ของพี่ดิสากันบ่เนี่ยเอา
บุญแล้วหนึ่ง
บ่แม่น สบู่น่ะบ่แม่นเพิ่นแม่เพิ่นเอาให้แม่แล้วบ่แม่นสิบ่ว่าอันเดียวกันแม่นบ่ล่ะ
แม่นมั้ง
แต่แม่นของพี่ลิสาแล้วเอาไปแจกเอาไปแจก
อิหยังนี่
ทะเบา
สบู่
สบู่อิหยัง
ถูแล้วขาวค่ะหนู
สบู่มาดามเฮงตัวนี้
เฮงเฮง
เฮงบ่เฮงไหม
เฮง เฮง
เอาใส่หนาเลยเฮงเฮงไหม
เฮงเฮง1949เลขที่ออกงวดนี้
<laughs> แม่นติออก
แม่ได้เลขตัวใดแม่
กระโตเฮาซื้อแล้วเนาะ
ไว้กับตัวเขาสื่อเด
บ่แม่ได้ตัวใด
แม่ก็บ่ได้ตัวใดแล้วเนาะก็มีหมาน้อยอยู่สองตัวหลังบ้านน่ะ
ตัวใดดี บอก FC เนี่ยสิปล่อยลงคลิปตอนนี้
ตัวใดล่ะ ซื้อเลขบ่เป็นเนาะ
เด้
มันขาดแล้วร่างมันขาด
แม่อายุจักปี
โอ้ยแม่อายุ40ปีซื้อมาจนเบิดเงินหลายบาทแล้วแม่40เลยแม่
40 เอามันเป็นจังซี่เด้งวดใดเฮาตามนี่ งวดใดเฮาบ่ตามมันออกเด้
อย่าไปตามมันมันบ่หัวซ่าเฮาดอก
แม่นอยู่
อย่าไปไล่นะมันมันบ่หัวซ่า
พ่อได้ตัวใด หามาแห้ง หกกับมาหากับมีสี่กับเขาบัดนี้เอา
ซื้อทะเบียนรถใหม่สั่งว่าบ่
หาสอง
ทะเบียนรถเราตัวนี้
อันเฮาก็ได้มา1370เอ้ยเอ้ย1730แม่
1730ป้ายขาวหรือป้ายแดงเนี่ย
ป้ายขาวมาว่านี่
1730ทะเบียนรถใหม่ช่างวานะครับก็คือเพื่อนแม่สาวิตรีอยู่บ้านกกอกนี่แหละ17กับ30นะพี่น้องอย่าลืมซื้อ
แม่ฝนจัดไปแล้วนะคะ แต่เช้า เมียสั่งว่าจัดไปแต่เช้า แต่ทะเบียนรถแม่แล้วก็เลขกุญแจแม่นะคะ
17
ออกทั้งสามตัวทั้งสองตัวทั้งทะเบียนทั้งอะไรเลยนะคะ ไม่ซื้อสักบาทนะคะ รถน่ะมันคุ้นอยู่แต่ว่าเจ้าของมันบ่ค่อยคุ้นปานใดแม่
1730
เอาอันนี้อีหยังนี่ โอ้เอาเทใส่นี่สิ
เอาแก้วมันเนี่ยแม่แม่นแม่
ผมแย่งน้ำมาให้แม่เด้อ
โอ้
แยกมาให้ได้น่ะ
ยแยกน้ำมันเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ลิ้นน้ำบอลมันสิจืด
มึงดิ มึงหือนั่น
โอเคไปน้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนลงซื้อเลขก่อนบัดนี้มันสิปิดเหรอเที่ยงล่ะ
เอา บ่แม่นเขาเจ้าไปเบิด
ฝากถึงจับมือหวยนะเด้อพี่น้องครับผมสิอันคักอันเนี้ยที่ ย่านแต่มันย่านแต่เฮาถือ
อันเล็กที่เขาสิซื้อกัน
อันไปอันมาสูน้ำหนาบ่ถืออันบ่ออกซ้ำตัวอันนั้น อีหลีลังเทื่อนั่นฝากถึงเจ้ามือหวยหน่อย ผู้ลางคน อันบอกว่าอุ้ยบุมนะอย่าพูดเรื่องหวยใต้ดิน เมียตำรวจขายเลขพี่น้อง อีหลี <laughs> อีหลีอยู่บ้านแควนนั่นน่ะ ตัวดีเลยล่ะนั่น จะสะอาดหลายเด้อพี่น้อง
ผู้อื่นขายบ่ได้แต่ว่าเมียตลก
มีตำรวจขายเลขเลยอีหลีพี่น้อง
อย่าปากเขาสิจับ
อีหลี จะผากจะผาก
เกิดอะไรคน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลงคลิปอันลงคลิปไปซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิไปซื้อเลขก็มันเที่ยงตรงแล้ว โอเคพี่น้องครับผมสบายดีครับผมสวัสดีครับ